ก็ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอ่าชื่อคลิปนั่นแหละ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาอ่าเล่าความรู้สึกหลังอ่าดู No Way Home นั่นเองนะ นี่ช่องกูกลายเป็นช่องหนังตั้งแต่เมื่อไหร่วะ โอเคนะไหนก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยกันนะอยู่ผมเอ AutoPHG นะซึ่งในวันนี้นะก็จะมาอ่าเล่าความรู้สึกหลังดู No Way Home นั่นเองนะครับผมนะก็ซึ่งหนังนี้เนี่ยผมได้ดูตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาแล้วนั่นเองนะวันนี้วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้พฤหัสมั้งตอนนี้เนี่ย วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดแล้วคือกูเพิ่งมารีวิวนะ เออ ก็ไม่เข้าใจตัวกูเองจริงๆเหมือนกันนะเพราะว่าขี้เกียจอะเออขี้เกียจซึ่งเอ่อการรีวิวเนี้ยก็จะมีสปอยนั่นเองนะครับนะก็ใครที่ไม่ชอบสปอยเนี่ยมึงก็รู้ๆกันเนี่ย ปิดคลิปไงสัตว์เอ่อแล้วภาพนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ fan art จากใครที่ไหนเลยนะนะเป็น fan art จากเอ่อช่องเอซิวซ่าหนึ่งสองสามนั่นเองนะเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของผมเลยนั่นเองนะเจอหน้ากันตั้งแต่เกิดนั่นเองนะครับนะก็เออความความจริงไม่ใช่ fan art หรอกคือผมจ้างเขาวาดรูปฟรีนั่นเองนะก็จะเป็นตัวอวตารของผมใน Roblox นั่นเองนะครับนะก็ไม่ต้องสงสัยนะว่านี่เป็นเอ่อรูปอะไรนะเดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนั่นเองนะครับนะ ก็ ก็อย่างแรกเลยที่ผมแบบรู้สึกแบบหืมแบบโคตรพีกอะอย่างแรกเลย เอ่อยังไม่พูดถึงเอ่อไอสไปเดอร์แมนสามคนนั้นนะคือเอ่อมันมีอืมอะไรวะจำได้ไหม Daredevil อะแมตต์เมอร์ด็อกเออมันเป็นทนายให้กับปีเตอร์เว้ยเออซึ่งตอนนั้นอะเฮ้ยไอ้เหี้ยคือพีคมากเลยเว้ยคือ แต่เสียดายคือไอแอนดรูกับเอ่อโทบี้แม่งกลบไอแมตต์เมอร์ด็อกไปหมดเลยนั่นเองนะแมตต์เมอร์ด็อกเนี่ยมาเป็นทนายให้กับปีเตอร์นั่นเองนะซึ่งผมแม่งโคตรแบบ hype เลยเว้ยคือก็ไม่ได้ hype ขนาดนั้นเราแต่เฮ้ยเฮ้ยแต่รู้สึกแบบเฮ้ยเอาเรื่องว่ะอะไรเงี้ยก็เป็นการเชื่อมจักรวาลของซีรีส์แล้วก็หนังนั่นเองนะแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็คือ <laughs> ฉากป้าเมย์ตายนะ ก็ตอนนั้นเนี่ยกูแบบลุกขึ้นไปฉี่อะพอกูกลับมาลุกอ้าวไอ้เหี้ยป้าเมย์ตายอ้าวไอสัตว์กูยังไม่ได้ทันดูเลยไอ้เหี้ยมันมันโดนกินกอบลินนะเออโดนกินกอบลินฆ่าตายแล้วก็ นั่นเอง เออคือตอนนั้นผมถามพ่อว่า เออเออมันโดนอะไรตายก็ตอบว่าพ่อผมก็ตอบว่ากอบลินกินกอบลิน โอเค แล้วก็เออฉากนั้นเนี่ยคือผมไม่ทันดูนะ แล้วก็มันมีฉากหนึ่งเนี่ยที่อืมไอสไปเดอร์แมนโทบี้แม็กไกวกับอืมแอนดรูการ์ฟิลด์มาแล้วเนี่ยคืออ่ามันปีเตอร์มันพูดนะว่าเออป้าผมเนี่ยเออเราบอกให้ผมว่าเออพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง ซึ่งนั่นแหละ คือเดี๋ยวเราจะมาเข้าประเด็นตรงนี้กันเลยคือคำนี้อ่ะกูมั่นใจเลย มันจะทำให้ปีเตอร์เนี่ยแม่งกลายเป็นผู้ใหญ่ได้เว้ยคือรู้สึกไหมว่าภาคเนี้ยมึงกลายเป็นผู้ใหญ่แล้วเว้ยปีเตอร์คือภาคนี้มันกลายเป็นผู้ใหญ่เลยเว้ยเอาจริงๆ คือคำนี้เนี่ยที่มันจะทำให้กลายเป็นผู้ใหญ่เลยเว้ยโอเค แล้วก็ พูดถึงฉากเอ่อ แอนดรูว์ การ์ฟิลด์กับโทบี้แม็กไกวร์นะคือฉากนั้นเนี่ยคือ พอคือตอนที่เอ่ออะไรวะเนดอะเปิดประตูคือ ตอนที่แอนดรูโผล่มานะคือใน costume ของ Spider-Man นี่คือคนดูไม่ได้แบบคนดูในโรงนะไม่ได้แบบในโรงผมนะไม่ได้แบบอะไรนะแต่พอเปิดภาษาไม่รู้แบบฮู้อะไรเงี้ยคือจำไม่ได้แล้วเราแบบเหมือนแบบตบมือพวกอะไรพวกเนี้ยแล้วก็พอโทบี้ออกมาก็แบบวู้เหมือนกันอะเออ แล้วก็อืมตัวร้ายของภาคนี้เนี่ยก็จะมีด็อกเตอร์ออกเตเวียส กรีนกอบลินอ่ากระปอมไดโนเสาร์ เออแล้วก็เอ่อ อิเล็กโต แล้วก็อะไรอีกวะ แซนแมนแล้วก็แล้วก็ประมาณนั้นนะโอเค ซึ่งคืออืมมันมีอยู่ฉากนึงเว้ย เออมีไอไอเอ็มเจแม่งตกลงมาเว้ยแล้วปีเตอร์แม่งมาแม่งช่วยไม่ทันแล้วแอนดรูแม่งก็แบบ ช่วยทันเว้ยคือฉากนั้นเนี่ยอุ้ย เจ็ดเคอะคือมันจะจี้ปมแบบอย่างเช่นแบบไอ้มันจะจี้ปมแบบเออ แอนดรูแม่งแบบ เออ ล้างตราบาปในชีวิตของตัวเองได้เลยคือการช่วยอืม แฟนตัวเองเนี่ยในอีกจักรวาลนึงเนี่ยช่วยมาได้นะจากจักรวาลตัวเองนี่ช่วยไม่ได้แม่งตายห่านะก็ไอไอไอกวนสเตซี่อะเออก็ประมาณนั้นเองนะซึ่ง คือ ก็ประมาณนั้นนั่นเองนะครับนะ แล้วกูจะพูดอะไรต่ออีกวะเออ มีอีกอันนึงคือเอ่อใน end credit ของ Spider-Man เนี่ยอันแรกเนี่ยมันจะมีสอง end credit นะเป็นแต่คือ end credit ที่สองนี่มันเป็นเป็นตัวอย่างหนังนะเป็นหนังตัวอย่างหนังของ Doctor Strange ภาคสองนะ โอเค end credit แรกเนี่ยจะเป็นเอ่อ เวนอมนะนั่งคุยกับ เอ่อเจ้าเอ่อพนักงานในร้านอยู่นะคือเรื่องแบบเอเลี่ยนอะไรพวกเนี้ยคือมันก็ฮาอยู่นะเออแล้วแบบเอเลี่ยนบ้านคริสเตอร์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเวนอมไอเอ็ดดี้มันก็บอกว่าเฮ้ยเอเลี่ยนไม่กินหัวคนเออนั่นแหละคือสิ่งที่ผมเสียดายมากเลยคือมึงจะเอาเวนอมมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้มาแค่แป๊บเดียวก็มาแล้วอือหือโคตรเสียดายอะแต่ ฟังกูไว้นะ สิ่งหนึ่งที่อย่างน้อยก็ได้ก็คือเศษเสี้ยวของเวนอมเนี่ย แม่งหลุดมาเว้ยแล้วมันก็ขยับแล้วก็ตัดจบ end credit แรก เออ คือผมเดานะไว้ว่าภาคต่อไปเนี่ยคือคือเอ่อโซนี่กับมาเวลมันจะตกลงทำ Spider-Man อีกสามภาคกันต่อ แล้วก็คือ ไอเวนอมเนี่ยแม่ง แบบไอเศษเสี้ยวของเวนอมเนี่ยแม่งแบบจู่ๆแม่งก็แบบขยับได้อะไรเงี้ยแล้วก็ตัดจบไปแล้วก็คือผมว่าภาคหน้าเนี่ยแม่งเป็นสิ่งสไปเดอร์แมนแน่นอนเออ แล้วก็เออเออตอนจบของ Spider-Man เนี่ยคือ ผมว่ามันน่าจะตัดชุดเอาเองนะ เออมันตัดชุดเอาเอง อืม แล้วก็เป็นชุดใหม่นะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อย ชอบสักเท่าไหร่เป็นเออแต่ก็เท่อะเออแต่เป็นแบบ ชุดแบบคล้ายๆแบบฉบับของแอนดรูว์การ์ฟิลด์นะ โอเคก็มีอะไรที่ผมจะต้องพูดอีกไหมวะ <laughs> ลืมละเออ เอาเป็น โอเค ก็ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมขอไปคิดก่อนแป๊บนะขอกดดูด่วน เออเออแล้วก็มีฉากหนึ่งคืออืมฉากที่อืมสไปเดอร์แมนทั้งสามคนเนี่ยคือมาอืม ทดลองด้วยกันนะ แล้วก็คือจะเป็นอย่างนี้เออ มันมีอยู่ฉากนึงคืออืมโทบี้เนี่ยแม่งโชว์ว่า เฮ้ย กูสามารถยิงใหญ่โดยไม่ต้องใช้เครื่องเลยนะ คือฉากนั้นเนี่ยผมก็แอบตลกอยู่นิดนึงนะ เออ ทั้งสองคนเนี่ยไอแอนดรูกับ เอ่อทอมฮอลแลนด์เนี่ยก็ตกใจด้วยคือฮะมึงทำได้ไงอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้น แล้วก็ อีกฉากนะที่ผมตลก คือไอไอเด็ดเนี่ย แม่งไปถามเอ่อทั้งสองคนเว้ย ว่า เฮ้ย แกทั้งสองคนมีเพื่อนสนิทเปล่า เอ่อ ทั้งสองคนมันก็ต้องบอกก็บอกว่ามี แล้วอืมเป็นไงบ้าง เอ่อ อืมอะไรวะโทบี้แม็กไกวร์ก็บอกว่า เออมันกลายเป็นอ่ากรีนกอบลินแล้วก็มา จะมาฆ่าฉัน แล้วก็มันเขาก็ตายในอ้อมกอดฉัน ส่วนแอนดรูก็บอกว่ามันก็กลายเป็นกรีนกอบลินเหมือนกัน <laughs> อะไรเงี้ย แล้วแล้วแล้วคนดูทั้งโรงแม่งก็เกือบทั้งโรงแม่งก็แบบขำด้วยไอ้เหี้ยอ๋อแล้วคือไม่ใช่หรอกขำหน้าดิมึงดูหน้าดิ อันนี้คนคนในโรงพูดนะ เฮ้ยดูหน้าดิโอ้โหมึงแบบ อย่างเงี้ย แล้วก็แบบ ตอนนั้นที่ที่ปีเตอร์ทั้งสามคนมาคุยอ่ะ เออเน็ตมันก็บอกว่า โอเคเพื่อนฉันจะไม่สัญญาว่าฉันจะไม่เป็น ไอตัวร้ายมากลับมากระทืบนายอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนั้นก็ขำ อืม อืม นั่นแหละ โอเค ตอนนี้คือผมค่อนข้างที่จะชอบเรื่องนี้มากเลยนะ คือเป็นอีกหนังเลยที่ผมชอบมากๆอ่ะ เออ นี่เองนะครับนะ แล้วก็เอ่มสำหรับคะแนนหนังเรื่องนี้เนี่ย เออ เอาไปเลยนะ เอ่ม เก้าจุดห้า เต็มสิบเนี่ย คือที่ผมหักไป ศูนย์จุดห้า คะแนนเนี่ย เป็นเอ่มฉากที่แอนดรูเนี่ยแม่งไปช่วยเอ่ม เอ่อ เอ็ม เจ นะ แล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ ฉากที่ปีเตอร์นะจะช่วย เอ็ม เจ ที่ตกจากที่สูงนะ แล้วก็มันช่วยไม่ได้ คือ กรีนกอบลินแม่งมาแบบขัดขวางไว้ แล้วก็มีแอนดรูมาช่วยเนี่ย คือผมไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะ คือเขาบอกว่า คือมันเป็นควรที่จะเป็นฉากที่ควรขยี้มากกว่านี้แต่เสียดายมันจบสั้นไปผมก็เห็นด้วย ผมก็เลยหักไปนะ คือผมไม่ได้คิดเองหรอก คือผมเนี้ยคือคนอื่นคิดแล้วไปเม้นแล้วก็ผมเออเห็นด้วย แล้วก็ผมก็จะนำมาหักนะ <laughs> เออ นั่นแหละ โอเค แล้วก็หักด้วยเหตุผลอื่นๆอีกนะ อาจจะมีด้วยเหตุผลข้อเสียอื่นๆนะที่ผมไม่รู้นะ เออ เพราะว่าทุกทุกอย่างก็มีข้อเสียหมดแหละ เออ นั่นเองนะ แต่ ไม่รู้ดิ เออ ก็จุดห้าเต็มสิบไป อ่ะ เดี๋ยวเอาไปสิบเต็มสิบอ่ะอ่ะโอเค โอเค ก็เอ่มสำหรับที่นี้ผมขอลาก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาเลยแชร์ด้วยกันนะครับแล้วก็โอเคที่ช่องกูกลายเป็นช่องหนังตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นั่นเองนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานอื่นๆของผมด้วยกันในปีหน้านั่นเองนะแล้วก็โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็หวังว่าจะอยู่กันนานๆนั่นเองนะแล้วก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยดีมีคนดูเยอะมากเลยนะ คนดูแบบตกฮวบเลย โอเค ก็สวัสดีที่ผมขอไปก่อนนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ